OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม โคนามิใจดีอีกแล้วนะครับผม อยู่ดีๆ แจก สามพัน ทองฟรี เพียงแค่เข้าไปดูคลิปวิดีโอใน YouTube ก็ได้แล้ว สามพัน ทองนะ ดูแป๊บเดียวก็ได้ กดปุ๊บ ดูปุ๊บ ออกเลยก็ได้นะ ก็ง่ายๆ กดเข้ามาในเกมนะ เข้ามาในเกมว่าแต่มันอยู่ สี่ วันเหรอ เมื่อวานไม่มีนะ มันเพิ่งมาวันนี้ปะน่าจะใช่แหละนะ น่าจะเพิ่งมาวันนี้เมื่อเมื่อเช้านี่แหละมั้งผมว่านะ กดเข้ามาอย่างนี้ รายละเอียดเหรอ ไม่ต้องไม่ต้องดูก็ได้มั้งรายละเอียดก็ก็สามพันทองอ่ะเหมือนในเราดูวิดีโอเฉยๆนะแต่ก็ไม่มีอะไรมาให้เลขนะหรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่าเออ eFootball Points นี่นานแล้วนะโคนามิ eFootball Points นี่นานแล้วนะ เอามาใหม่สักทีดินะเสื้อ เสื้อก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรนะครับอีฟุตโอ้โห จากสามหมื่นอ่ะเหลือหมื่นสี่อ่ะเพราะว่าอะไรเราไม่ได้เลขแล้วมันหายนะครับผมเราไม่ได้เลขแล้วมันหายไปเฉยๆนะฮะมาสามพันทองนะครับผมไม่ยากแค่กดเข้าไปปุ๊บอย่างนี้กดตรงไอ้รูปตกใจเนี่ยรูปเนี้ยขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมก็ไปเลยครับผม stream ฮะตัวนี้ตัวนี้ตัวขวานะตัวขวานะฮะตัวขวามือกดปุ๊บเด้งเข้า YouTube เด้งเข้า YouTube เรียบร้อยก็สามารถกดกลับได้เลยโอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับรับ สามพัน ทองง่ายๆ ก็ไม่ยากอะไรนะครับผมของฟรีนะครับผมของฟรีของฟรีเผื่อคนไม่รู้ว่ารับตรงไหนนะเผื่อคนไม่รู้ว่ารับตรงไหนไม่ไม่มีปุ่มให้รับก็เข้าไปที่นี่แหละนะตัวขวามือสีฟ้าข้างล่างนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's